สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนครับ ที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ของ East Sound หรือว่ารวมมิวสิกเครื่องเสียงกลางแจ้งเนาะวันนี้พาพี่น้องมาดูนี่เลยครับ ชุดมินิครับผม ตัวนี้เป็นทีวีครับ ตัว 32 นิ้ว เดี๋ยวจะ แนะนำให้เพื่อน เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ คอมพิวเตอร์ก็ ตัวนี้ก็จะใช้เน็ตได้ด้วยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวภาคขยายครับผม EQ Cross ตัวนี้ผมว่าจะลองใช้เป็นขับมอนิเตอร์ลองดูครับ เป็น power mix ครับ นี่ครับ ก็มาดูตัวควบคุม ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นมิกเซอร์ของ ตัวนี้ครับผม Yamaha MG 16 XU ครับ อันนี้ก็จะมีช่องสัญญาณเข้าเยอะแยะครับ สัญญาณไมค์นะครับ นี่ครับ สัญญาณเข้าจาก sound นะครับ มันจะมีช่อง aux ช่อง สัญญาณออกไปเนาะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกครับ power ตัวนี้ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เสียงออกจากผ้าๆนะครับ อากาศมันเย็นเป็นหวัดกันเป็นไข้กันเนาะกินยารักษาตัวเองดีๆเด้อพี่น้องที่รับงานนะครับ นี่ครับ วันนี้มา ให้เพื่อนๆได้ดูครับ ท่านไหนใช้รูปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับ ตัวไหนที่สามารถช่วยให้หน้างานของเพื่อนๆ ไปได้นะครับ แล้วก็ รับงานไม่เกิดปัญหา เพื่อนๆก็ ศึกษาดูเนาะใช้ไปเรื่อยๆครับอันไหนที่ไม่พอเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ใช้จนกว่ามันจะเสียค่อยแก้ไขแล้วกัน ว่าเพราะว่า อาชีพเหล่านี้ก็ถ้าเราซื้ออยู่ตลอดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีกำไรครับ เพราะว่าราคาของพวกมิกเซอร์พวก power mix เนี่ยสูงครับ อุปกรณ์ตัวไหนที่ พี่ๆเพื่อนใช้แล้วโอเค ผมคิดว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่างานการใช้งานก็คือการฟังเสียงครับ เสียงโอเคนะครับ ไปรับหน้างาน แล้วโอเคนะครับ ในระดับที่ค่าจ้างที่พอดิบพอดีกับพี่น้อง ผมว่า มันก็ มีส่วนที่ทำให้พี่น้องมีตังเหลือนะครับ ถ้าเราไม่ไปซื้ออุปกรณ์ที่มันแพงๆ แล้วก็มาใช้รับงานที่ราคาไม่สูง นะครับ นี่ครับแล้วก็มี power ตัวนี้แยกกลางแหลมครับตัวนี้ก็เป็น power Class AB ครับ 1,200 วัตต์นะครับ ข้างละ 1,200 วัตต์ ตัวนี้ก็จะใช้ขับทั้งกลางทั้งเบสนะ ตัวเดียวครับ ตัวนี้ใช้ตัวเดียว แต่ การแก้ไขหน้างานผมจะเอา power mix ไปด้วยครับ เอา power mix ตัวนี้ไปนะครับ นี่ครับ power mix ตัวนี้ก็จะขับ 15 ได้2คูณ2ครับ 12 ได้2คูณ2เหมือนกัน นี่ครับ ก็มีสัญญาณเอฟเฟกมี EQ นะครับ ตัวเลือกของพี่น้องนะครับ ส่วนท่านที่มีจอเล็กๆ แล้วมันไม่ work นะครับ สมมุติว่านี่ครับให้พี่น้องดู นี่ครับ จอมอนิเตอร์ที่มันเป็น 19 นิ้ว 18 นิ้วนะครับ ถ้าอยู่ระยะไกลแล้ว มันมองไม่ค่อยถนัดเนาะ เอาอย่างผมก็ได้ครับ นี่ครับ 32 นิ้วตั้งกับพื้นนี่ ผมใช้ไอ้ตัวนี้คั่นครับ นี่ครับ ตัวยึดเกาะนะครับ ก็มาประคองกับฐานหรือเหล็กกับหรืออะไรก็ได้พิงอะไรก็ได้ มันอยู่ระยะนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ระยะนี้โอเคครับ ต่อมาก็เป็นสายที่พ่วงต่อจากโน้ตบุ๊กนะครับ สัญญาณภาพที่ออกจากนี่ที่มาเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือสาย HDMI ครับผม ก็จะไปทั้งภาพและเสียง แต่ถ้าเราต่อเข้ากับซาวด้านนี้แล้วนะครับ ซาวนี้ก็จะออกเข้าสู่นี่ครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ วันนี้คร่าวๆเอามาให้พี่น้องเพื่อนๆได้ดูกันครับว่าชุดมินินะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตู้ลำโพงครับ ตู้ลำโพงนะครับ ผมใช้เบส 18 นิ้วคู่หนึ่งแล้วก็กลางนะครับ 12 นิ้วคู่หนึ่งนะครับ ส่วน option อื่นแล้วแต่พี่น้องจะหามาเป็นองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปวิดีโอต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูผมไปตั้งมินิมินิเล็กๆหน้างานนะครับ อันนี้เอาให้เพื่อนๆได้ดู ท่านใดที่ยังสงสัยอยู่ยังหาเครื่องมืออุปกรณ์ ตัวนี้เป็นฐานครับเป็นแป้น <laughs> เป็นแป้นที่ใช้วางพวกแฟ้มเอกสารดนตรีเนาะนี่ครับนี่ผมหามาก็มันเอาวางนี้ ที่จริงมันวางมอนิเตอร์ก็ได้ครับ วางมอนิเตอร์ก็ได้ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ ผมเอามาวางโน้ตบุ๊กอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแป้นพิมพ์ พี่ๆเพื่อนที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ท่านใดที่ไม่ถนัดที่จะใช้ระบบดิจิตอลนะครับ แบบนี้ก็ยังอยู่คู่คนไทยไปอีกนานครับ คือโจทย์ของเราก็คือการใช้เสียงแค่นั้นเองครับ การใช้เสียงไม่ได้แข่งขันทางด้านอุปกรณ์นะเราเป็นผู้ใช้ครับ เราถนัดอันไหนก็ให้พี่น้องให้เพื่อนๆพี่ๆใช้อันที่ถนัดเนาะค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าทุกคนเริ่มจากศูนย์จากหนึ่งทั้งนั้นนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่นะครับ ขอคำแนะนำจากอาจารย์แนะนำด้วยนะครับคอมเมนต์บอกพี่ๆน้องเราเนาะการรับงานอิเล็กโทรน การรับงานเครื่องเสียงเล็กๆมินิหรือว่างานใหญ่นั้น องค์ประกอบหัวใจของมันสำคัญจริง ๆ คืออะไร ให้อาจารย์คอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆเราด้วยนะครับ แต่ในรูปแบบของผมนะครับ หัวใจของมันก็คือ การใช้เสียงที่อยู่ในพื้นที่ที่พอดิบพอดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยติดขัดนะครับ แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาไว้นะครับ เพราะว่างานมินิเราใช้คนไม่กี่คนหรือหนึ่งคนผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้คนเยอะ ใช้แค่คนเดียวคือตัวเราเองครับ นี่ครับ มีไม่กี่อย่างนะครับ วันนี้เอาพิเศษเอาตัวมอนิเตอร์ 32 นิ้วมาให้พี่ๆดู นี่ครับ เป็นทีวีครับผม เป็นทีวี แล้วก็พ่วงกับโน้ตบุ๊กนะครับ เอาไปลองปรับแก้ดูนะครับ พี่น้องที่กำลังรับงานอยู่ วันนี้อีซาวก็มีเขาเรียกว่า แชร์ความรู้กันเนาะความรู้ท่านใดที่มากแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับนะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อนะครับอยู่กับเขาเรียกว่าสิ่งที่ตัวเองรักเนาะนะครับ คนรักเครื่องเสียงนะครับ อ่ะจบด้วย หน้าตาของนี่เลยครับ ชุดมอนิเตอร์ 32 นิ้ว รับงานมินิ2คูณ2กับ eSound ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาจะเข้ามาเยอะเข้ามาน้อยก็ ผมคิดว่ามีความยินดีที่จะได้แชร์กันเนาะในการใช้งานเครื่องเสียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไว้รับงานเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ขอให้ทุกคนร่ำรวยครับผมรับงานก็ขอให้ค่าจ้าง ได้ค่าจ้างไม่แพงได้ทิปเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ